อ่าก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ก็พบกับผมนะครับ ช่องคมศาสตราปราบชาตรีนะครับ ก็เป็นช่องที่นำเสนอนะครับ เกี่ยวกับมีดหมอนะครับ เกจิคณาจารย์ต่างๆนะครับอ่าทั้งยุคเก่านะครับ รวมถึงอนาคตก็จะเป็นยุคปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ ถ้าเจอมีดสวยๆของแท้นะครับ ก็จะเอาข้อมูลนะครับเอ่อเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่รวบรวมมาเนี่ย มานำเสนอนะครับ ให้เอ่อพี่ๆน้องๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ก่อนเริ่มนะครับ ก็เน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เอ่อข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลจากของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฟังหูไว้หูนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ส่วนจะเชื่อไม่เชื่อนะครับ ไปได้ข้อมูลยังไงมาก็ เอ่อแล้วแต่นะครับ พี่ๆจะเลือกนะครับ ในการเสพเนาะข้อมูลนะครับ ว่าจะ ฟังจากที่ไหนมานะครับ แล้วตัดสินใจเลือกซื้อยังไงนะครับ ของผมก็เป็นแค่หนึ่งในแนวทางนะครับ ในการ เอ่อนำเสนอนะครับ หรือว่าข้อมูลความรู้ชุดใหม่ๆที่ผมได้มานะครับ แล้วก็ส่งต่อให้พี่ๆนะครับ ใครคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็รับไปนะครับ ประดับความรู้ตัวเองนะครับ หรือใครมีข้อมูลที่ดีกว่านะครับ ชัดเจนกว่า มีช่องที่เราติดตามอยู่แล้วนะครับ ก็ ติดตามต่อไปนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับอ่า แล้วก็ถ้าข้อมูลนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ <coughs> ก็มีมีดอีกหนึ่งเล่มนะครับ มานำเสนอนะครับ ก็คือ มีดหลวงพ่อรุ่ง นะครับ วัดหนองสีนวลนะครับ อ่า เรื่องประวัติข้อมูลต่างๆ ก็ คงไม่อธิบายอะไรมากนะครับ เพราะว่ามีเยอะแยะอยู่แล้วนะครับ มีทั้งอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ YouTube อ่า วิกิพีเดีย <coughs> รวมถึง หนังสือต่างๆนะครับ พี่ๆก็หาข้อมูลกันได้อยู่แล้วนะครับ ข้อมูลเนี่ยที่พูดพูดกันอยู่ทุกวันนี้มันก็ข้อมูลชุดเดียวกันแหละครับ อ่า ต่างที่มาบ้างหนังสือบ้างเว็บไซต์บ้าง YouTube บ้าง แล้วก็มาขมวดรวมกันนะครับ เป็นคำพูดของตัวเองนะครับ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องประวัติเรื่องเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องหลวงพ่อเดิมหรืออะไรก็ช่างนะครับ ก็ เอ่อไม่ขอพูดถึงนะครับ ขอข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้พี่ๆมีกันอยู่แล้วเนาะ อ่าวันนี้มาพูดถึงมีดนะครับ หลวงพ่อรุ่งเล่มนี้นะครับอ่าเฉพาะเล่มนี้นะครับ อ่า นี่ก็เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับหนึ่งเล่มนะครับที่หายากนะครับผมใช้คำว่าหายากมากๆเลยในวงการเนี่ย ที่ผมเห็นผ่านตามาจริงๆอ่ะโดยจริงๆอ่ะผมก็เพิ่งเจอแค่เล่มนี้นะครับ เพราะอย่างอย่างอย่างที่บอกครับว่างานงานยุคก่อนมันเป็นงานแทบจะงาน handmade อ่ะ มีแค่เล่มเดียวในโลกนึกภาพไหมครับมีไม่ซ้ำกันหรอก ไม่แบบขนาดหรือว่าแบบฟอร์มอะไรเนี่ยเขาไม่ได้มีชัดเจนนะครับก็ ตอกตีมาก็ให้หลวงพ่อเสกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เออฟอร์มมาตรฐานที่เล่นกันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีแบบชัดเจนแบบเท่าของหลวงพ่อเดิมช่างนู้นช่างนั้นช่างนี้นะครับอ่ะ แต่ว่าสำหรับมีดหลวงพ่อรุ่งเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเนี่ยก็จะเล่นหาแบบคุ้นตาเนี่ยอยู่ประมาณ เอ่อสองฟอร์มเนาะก็คือที่เป็นมีดลักษณะคล้ายๆด้ามปืนนะครับแล้วก็ตอกเป็นเปลวเพลิงนะครับ อย่างที่สองที่จะเล่นหากันบ่อยก็คือ ลักษณะมีดทางทางเหนือนะครับมีดลูกเงินนะครับที่เอ่อฝักเขาจะป้านๆหน่อยนะครับใบมีทั้งเหล็กดำเหล็กขาวนะครับแล้วก็ฝังตะกรุดที่สันมีดนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นฟอร์ม มาตรฐานที่เราเล่นหาเป็นหลวงพ่อรุ่งนะครับในทุกวันนี้นะครับพอดีว่าผมว่าไม่ได้มีนะครับมานำเสนอก็เลยจะนำเสนอเล่มนี้นะครับมีดเล่มนี้เนี่ย นะครับก็ถือว่าเป็นมีดนะครับที่หายากเลยนะครับหายากกว่า เอ่อฟอร์มที่เป็นรูปเงิน นะครับหรือรูปแบบอื่นๆเยอะ นะครับอ่า ที่สำคัญคือมีดเล่มนี้นะครับมีดเล่มนี้ เอ่อ ไม่ใช่มีดเล่มนี้สิมีดฟอร์มนี้นะครับผมเจอนะครับถูกลงไว้ในหนังสือของคุณพยัคฆ์คำพันธ์ด้วยนะครับ อ่าลองไปเปิดลองไปศึกษาดูนะครับหน้าตาแทบจะเหมือนกันเลยนะครับชุดฝักชุดแหมนะครับเงิน นะครับลักษณะนี้เลยนะครับนี่ อ่า นี่อยากให้เพื่อนๆจำนะครับช่วงด้ามนะครับเนี่ยด้ามแล้วก็ชุดแหมเงินตรงนี้ไว้นะครับ นี่ ที่ลงในหนังสือเนี่ยลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็เคยเห็นแค่สองเล่มแหละก็คือเล่มที่อยู่ในหนังสือนะครับแล้วก็เล่มนี้นะครับที่ผมถืออยู่นะครับก็เจ้าของมีดนะครับก็ให้เครดิตเหมือนเดิมนะครับเล่มนี้ก็เป็นของมีดของพี่สายฟ้านะครับ อ่า เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นผ่านตาในเฟซเนาะอ่า ก็เป็นภาพนิ่งวันนี้ก็นำเสนอนะครับในรูปแบบวิดีโอ อ่ะ ให้ดูใบ นะครับ มีดสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นมีดลักษณะเหล็กตีไฟนะครับอ่าเห็นไหมครับใบเขาจะค่อนข้างดำเลย นี่ เนื้อเหล็กนะครับ สันนะครับ กระดูกงูนะครับยัน แล้วใบมีดเนี่ยนะครับ คมนะครับคมมากนะครับ อ่า นะครับ คนใบตอกเสมานะครับ นี่ มีร่องเลือดแล้วก็กระดูกงู นะครับ อ่า ให้เพื่อนๆสังเกตลักษณะงานแท้นะครับ เนี่ยงานงาน handmade เนี่ยมันไม่ใช่งานโรงงานที่ว่าทำกันแบบ เยอะอะนะครับ เพราะฉะนั้นงานเขาจะมีความ แบบ ยังไงอะ limited นะครับ ใส่ใจ ทุกรายละเอียด นี่นะครับ ให้ดูลักษณะงานแท้เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เนี่ยรอยตะไบเครื่องมือช่างเก่าๆเนี่ยนะครับให้ดูลักษณะมีดแท้นะครับ นี่คมกริบนะครับ ทั้งตัวตอกแล้วก็ใบนะครับ คมมากเล่มนี้ จับนี้ต้องจับดีเลย ผมยังเสียวมืออยู่เลยครับ ดูก็เป็นเงินหมดนะครับ อืม เหล็กเนี่ยลักษณะคล้ายๆยุคพวกหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ ใบเนี่ย สนิมขุมนะครับ อักขระต่อคมชัดนะครับ ฝักบ้าง แห้งเก่านะครับ เห็นไหมครับ รอยลั่นรอยลานนะครับ แตกหมดแล้ว อ่า นี่ เปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์เงิน นะครับ ความแห้งนะครับของไม้ มาศึกษาร่วมกันนะครับ อยากให้พี่ๆเห็นของแท้นะครับ เราเราไม่มีของแท้ก็จริง แต่ว่าตอนนี้มันมีสื่อโซเชียลนะครับ หลายช่องทางนะครับ เราก็พยายามเนี่ยศึกษาพยายามดูนะครับของแท้ไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับ เก็บทุนทรัพย์อยากได้ของแท้นะครับ จะได้มีโอกาสแล้วเจอเนี่ยจะได้แบบซื้อได้โดยไม่ต้องลังเลนะครับ หายากนะครับ เป็น เป็น เป็นมีดที่ โอ้ผมว่าหายาก หายากมากๆ มีด มีดฟอร์มเนี้ยนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ ไม่เคยเจอนะครับ ผมยังยืนยันว่าส่วนตัวผมอะผมยังไม่เคยเจอมีดฟอร์มนี้นะครับ นะใครใครเจอแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ส่งมาให้พวกผมชมกันได้นะครับ ถ้าถูกใจราคาตรงกันก็พร้อมปิดเลยนะครับ มีดมีดฟอร์มนี้หายากนะครับ คนที่เขามีเขาก็ไม่อยากจะนะครับ ปล่อยต่อนะครับ เขาอยากจะเก็บไว้บูชานะครับ อืม เนี่ย มีดแท้เนี่ยผมบอกเลยนะครับ จะหลวงพ่ออะไรนะครับ ดูไม่ยากนะครับ ถ้าเราถ้าเราเคยเห็นนะ ถ้าเราเคยเห็นของจริงๆของแท้ๆบ่อยๆเนี่ย ดูไม่ยากเลย ความละเอียดของงานต่างกันเยอะนะครับ นะครับ แล้วพอเป็นงานเก่าเนี่ยนะครับ ความเสมอนะครับ ของงานวัสดุมันจะต้องเท่ากันหมดนะครับ ทั้งเล่มนะครับ ใบ นะครับ ทั้งใบทั้ง ฝัก ทุกอย่างนะครับ เท่ากันหมดนี่ เห็นไหมครับ สีสันวรรณะด้ำ ไม้เผลอๆนี่ก็ชุดเดียวกันด้วยนะครับ นี่เอามาให้ชมนะครับ จะชัดอีกหนึ่งรอบ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพจนะครับ แล้วก็ช่องฮะให้พี่ๆติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็น เอ่อ แรงบันดาลใจนะครับ ในการถ่ายทำนะครับ แล้วก็หามีดแท้สวยๆนะครับ มาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันนะครับ มีดแท้นะครับ ไม่ไม่มีถูกนะครับ ราคามีดแท้ไม่มีถูกนะครับ โอเค นะครับ ก็ ฝากนะครับ พี่ๆนะสำหรับข้อมูลของพ่อรุ่งเนี่ยไม่มีอะไรจะพูด เยอะนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เอ่อที่เล่นกันเป็นฟอร์มมาตรฐานก็จะเป็นมีดลักษณะหลูบเงินเนาะแล้วก็จะมีมีดลักษณะนี้นะครับ ที่ถูกลงไว้ในหนังสือนะครับ ผมก็ เอาข้อมูลมานะครับ ส่งต่อให้พี่อยากให้พี่ๆเนี่ยดูมีดแท้ๆกันนะครับ ลักษณะเป็นยังไง นะครับ ส่วนเรื่องของข้อมูลต่างๆก็ ช่องทางอื่นนะครับ ผมเชื่อว่ามีให้รับชมเยอะแยะเลยนะครับ ก็วันนี้มาเสนอนะครับ มีดแท้สวยๆหนึ่งเล่มนะครับ ก็คือมีดของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ใครมีมีดแบบนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ผมว่าหนึ่งในล้านนะครับ หายาก หายากจริงๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลที่ผมพูดนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ เออขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับใครมีข้อมูลอะไรอยากจะแชร์ส่งต่อก็สามารถนะครับให้ข้อมูลมีดนะครับที่ท่านรู้เนี่ยลงไปในกลุ่ม เอ่อของผมได้เลยนะครับแฟนเพจสองแฟนเพจนะเพื่อที่เราจะได้นำข้อมูลเนี่ย นะครับที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยมานำเสนอนะครับเพื่อให้คนรุ่นไปเอ้ยให้คนรุ่นต่อไปเนี่ยเขาได้ศึกษาข้อมูลนะครับเออเราจะได้ไม่ต้องมาเก็บความรู้เอาไว้แค่คนเดียวนะครับ นะมาผลักดันเครื่องรางไทยที่เป็นลักษณะของแท้เนี่ย ให้ได้ร่วมศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคน รุ่นหลังๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ